ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับอยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับประจำวันที่ 28 นะครับเดือนเมษายนนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะก็จะมีตู้ใหม่นะครับเข้ามาอยู่1ตู้นะครับแล้วก็มีมาทั้งหมด2 dungeon ด้วยกันนะครับก็คือจะเป็น dungeon เก็บชุดนะครับแล้วก็ dungeon เก็บพวกแบบสร้อยคอนะครับ ในตัว rank นั่นเองนะครับซึ่ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันมาหรือยังนะครับถ้ามันมาแล้วก็โอเค ยังไม่มานะครับตกลงมันมามันพรุ่งนี้พร้อมกันหมดเลยนะครับแล้วก็มี dungeon rank เหมือนกันนะครับนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตู้ใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะก็ นำทีมโดยนะครับน้องซิซิก้านะครับตอนนี้น้องซิซิก้าก็เป็นหัวหน้า mage นั่นเองนะครับนะก็สาวเสิร์ฟนะครับก็จะเป็นน้องเลนนะครับส่วน แม่บ้านนะครับก็จะเป็นอาสนานั่นเองนะครับก็ทำ หน้าตาเขินเชียวนะครับนะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของตู้ใหม่กันก่อนเลยดีกว่าเนาะก็ก่อนที่จะไปบอก skill ของตู้ใหม่นะครับผมขออนุญาตบอกสายก่อนเนาะนะครับก็อาสนะนะครับก็สายหอกนะครับท่าแสงนั่นเองนะครับก็น้องซิซิก้านะครับก็จะเป็นมีสั้นนะครับท่าแสงนั่นเองนะครับน้องเล่นนะครับก็จะเป็นดาบคู่นะครับท่าแสงนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ก่อนเลยดีกว่านะครับว่า skill เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะก็ skill นะครับเมื่อทำการใช้ skill นะครับจะมีเกราะ barrier นะครับให้กับตัวเองหนึ่งชั้นนะครับและมี heal นะครับให้กับตัวเองเนาะและเมื่อทำการผลัดตัวละครนะครับตัวละครนั้นจะได้รับ buff attack ไปนะครับแล้วก็เมื่อ up level 100นะครับผลของการโจมตีนะครับจะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือจะเป็น ลิงก์ คือมันจะเป็น buff เนาะนะครับ buff attack มันจะ แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ลิงก์นะครับคือลิงก์เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด3ลิงก์ด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นแต่ละตัวละครเลยนะครับก็อาสนะนะครับจะเป็นลิงก์โจมตีนะครับน้องซิซิก้านะครับจะเป็นลิงก์ mana นะครับน้องเลนก็จะเป็น ลิงก์ crit rate นะครับหรือว่าเป็นลิงก์จุดอ่อนนั่นเองนะครับสำหรับน้องเลนเนาะก็ อันนี้ผมขอชมบันไดเขาอย่างหนึ่งนะครับ การที่ทำน้องซิซิก้าเป็นลิงก์ mana มานะครับถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าน้องซิซิก้านะครับเป็นโลลินะครับก็ในกลุ่มนี้ก็ ถามว่าผมชอบใครใน3ตัวละครนี้ก็แน่นอนครับผมชอบน้องซิซิก้านะครับตัวอื่นก็ปล่อยมันไปนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ก็ ถามว่า ตู้นี้มัน ลืมการสถานะนะครับ การสถานะก็จะเป็นการอัมพาตนั่นเองนะครับถามว่าตู้นี้น่าเปิดหาไหมก็ใครที่ไม่มีตัวละครธาตุแสงนะครับ ก็สามารถเปิดหาได้เนาะก็ใครที่มีตัวละครธาตุแสงเยอะๆอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่ามีอยู่ตู้หนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตู้ วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill มันจะเหมือนตู้นี้เลยนะครับ แต่ว่าตู้นี้มันจะดีหน่อยตรงที่ว่าคือมันจะแบ่งเป็นลิงก์ท่านผู้ชมครับ เข้าใจใช่ป่ะครับก็คือมันจะแบ่งเป็นลิงก์นั่นเองนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นตู้วันวาเลนไทน์เนี่ยคือมันจะเป็นลิงก์ attack หมดเลยนะครับแต่ว่าตู้วันวาเลนไทน์มันจะดีกว่าเยอะ ตรงที่ว่าตู้วันวาเลนไทน์คือมันจะมีเสกเกาะ barrier ให้กับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับส่วนตู้นี้ก็เสกเกาะให้กับตัวเองแค่นั้นนะครับผมโอเคนะก็สำหรับตู้นี้อย่างที่ผมบอกนะครับใครที่ไม่มีตัวละครธาตุแสงก็แล้วแต่นะครับส่วนใครที่มีตัวละครธาตุแสงเยอะๆนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเช่นกันนะครับ ว่าท่านผู้ชมจะเปิดหาไหมนะครับ ก็ตู้นี้นะครับมีอยู่ตู้หนึ่งนะครับที่สามารถแทนตู้นี้ได้นะครับ ก็คือจะเป็นตู้ของตัวละครวันวาเลนไทน์นะครับ ที่มีพวกโรเนียทีเซนะครับ แล้วก็อลิสนะครับที่เป็นตัวถือธนูนั่นเองนะครับนะถ้าท่านผู้ชมมีตู้พวกนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมาเปิดหาตู้นี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมไม่มั่นใจนะครับ ในเรื่องของเวลานะครับของ rank ก็ให้ท่านผู้ชมเปิดตู้นี้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับถามว่าตู้นี้ดีไหมก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เป็นตู้ที่มี skill play safe ด้วยนะครับ ก็คือมี skill เกาะ barrier นะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่อยากจะเปิดหาก็เปิดเถอะนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ อันนี้คือผมไม่บังคับนะครับผมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะโอเคครับแล้วก็ตู้นี้ก็น้องซิซิก้าก็ยังเป็น <laughs> โอเคนะครับ ก็ น้องซิซิก้าก็เป็นตัวละครที่ทำให้ผมหัวใจพองโตนะครับ <laughs> นะครับต่อไปก็โอ้ยน้อง อะไรนะ ซาจิใช่ไหมโอเคครับ ก็น้องซาจิก็ เป็นตัวละครใน rank นั่นเองนะครับซาจินะครับซาจิซาจิลืมแปล skill ซาจิเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของน้องซาจิกันดีกว่านะครับว่า skill ของน้องซาจิเนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอบอกสายก่อนเลยดีกว่านะครับก็สายนะครับน้องซาจิเนาะก็จะเป็นสายค้อนนะครับธาตุน้ำนั่นเองนะครับก็ skill นะครับเมื่อทำการใช้ skill นะครับก็อาจจะมี มี heal นะครับให้กับทางทีมเนาะแล้วก็มีเพิ่มนะครับป้องกันให้กับทางทีมนั่นเองนะครับสำหรับน้องซาจิเนาะก็เมื่ออัพเลเวล100นะครับผลของ I heal เนี่ยนะครับจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับลิงก์นะครับจะเป็น link barrier นะครับการสถานะก็จะเป็นการสถานะ slow นะครับก็เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมฟังผิดนะครับลิงก์นะครับจะเป็น link barrier นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปยืนยันนะครับลิงก์นะครับ barrier นะครับอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับลิงก์เป็น barrier นะครับโอเคนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของน้องซาจินั่นเองนะครับก็ เป็นตัวละครใน rank ที่ลิงก์แปลกมากครับเพราะว่า link barrier เนี่ยคือมันจะ ไม่มีเลยนะครับในเกมนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องซาจินั่นเองนะครับซึ่งน้องซาจินะครับมาด้วยของเรื่องของชุดเกราะนะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธนั่นเองนะครับก็อาวุธก็หาเหมือนเดิมเลยนะครับก็หาเหมือนพี่คายเลยนะครับก็คือเอาเหรียญมาแลกแค่นั้นแหละนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ เรื่องของอาวุธนะครับแล้วก็ชุดเกราะของน้องซาจีนั่นเองนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถก่อนเลยนะครับของ R5 ก่อนเลยดีกว่านะครับก็ เพิ่ม Max HP นะครับ 30% นะครับสำหรับอาวุธนะครับให้กับตัวละครธาตุน้ำนั่นเองนะครับ เพิ่ม Max HP นะครับเพิ่ม Attack 12% นะครับให้กับตัวละครซาจีนั่นเองนะครับแล้วก็มี heal มีลดนะครับการใช้ MP อีก 10% นะครับให้กับตัวละครธาตุน้ำนั่นเองนะครับโอเคครับประมาณนี้นะแล้วก็ชุดเกราะของซาจินะครับก็คือจะมีอะไรวะ มีเพิ่ม MP นะครับให้กับ ตัวละครธาตุน้ำนะครับ 3% นะครับแล้วก็มีเพิ่ม Attack นะครับให้กับตัวละครธาตุน้ำอีก 2% นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นชุดเกราะสำหรับน้องซาจินั่นเองนะครับก็ ร้านค้านะครับจะเปิดวันพรุ่งนี้นะครับตอนเวลาบ่ายโมงนะครับจนถึงวันที่30นะครับเดือน6ฮะเดือน6เลยเหรอ2 เดือนนะท่านผู้ชมโอ้2 เดือนแน่ว้าว <laughs> โอเคครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาวุธนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาวุธใน rank นั่นเองนะครับซึ่งอาวุธใน rank อ่ะที่ผมมองตอนแรกอ่ะนึกว่ามันจะเป็นดาบนะท่านผู้ชมนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับมันคือ มีดสั้นนะครับธาตุดินนั่นเองนะครับก็ buff skill นะครับก็คือเมื่อใส่ให้ตัวละครธาตุดินนะครับจะได้รับ buff attack นะครับเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับแล้วก็เมื่อใส่ให้ตัวละครธาตุดินนะครับ MP จะลดลงอีก 10% นะครับเมื่อนำการใช้ skill นะครับแล้วก็เมื่อลงมาโหมด multiplayer นะครับ skill นะครับแล้วก็ cri damage นะครับก็จะบวกอีก 10% นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของอาวุธนะครับก็ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะครับนะสำหรับ ของน้องซาจินั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมถามว่ามีอะไรอีกไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ คือตอนแรกอ่ะคือผมเข้าไปในนี้ใช่ไหมข้อมูลมันไม่มีนะครับ แต่ว่าพอผม มากดตรงเนี้ยไหนวะ เนี่ยพอ มากดตรงนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมคือมันก็จะมีข้อมูลมาให้นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับบันไดมันลายมากนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของ rank นะครับ rank ผมก็ได้บอกตัวละครไปหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ trick นะครับ trick มีอะไรบ้างนะครับ trick ไหนว่า trick นะครับเขาบอกว่าให้ท่านผู้ชมนะครับทำการ parry นอนแล้วก็ให้เอาตัวละครธาตุแสงลงไปนะครับ เพราะว่าบอสใน rank เนี่ยก็คือจะเป็นตัวละครธาตุมืด นะครับ แล้วก็มีอัมพาตด้วยเหรอโอ้ โคตรโหด บอสมีอัมพาตด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรแจ้งเตือนวะเดี๋ยวผมไปดูที่หลังก็แล้วกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเก็บ EP นะครับ ก็อุ้ยน่ารักเนาะนะครับอุ้ยหมวกเลย อันนี้จะเป็นหมวกของน้องซีซิก้าใช่ปะท่านผู้ชม ใช่ปะใช่ปะอ๋อ เป็นหมวกของน้องเลนนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเนาะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมอย่างสูงด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOMD เอาไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับซื้อเกมครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย